เมนูสุดท้ายหวานๆนะครับเป็นรสชาติแบบบ้านๆทานแล้วอบอุ่นครับผมจะทำทาร์ตเชอร์รี่อัลมอนด์นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำอยู่ในถาดประมาณอย่างนี้นะครับทรงกลมถ้าเผื่อคุณผู้ชมมีเป็นทรงสี่เหลี่ยมหรืออะไรก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะเราสามารถทำให้เป็น free form ได้นะครับเราจะเอาตัวถาดที่เราจะใช้อบเนี่ยครับเข้าไปอุ่นในเตาให้ร้อนก่อนตอนนี้เตาเปิดแล้วที่200องศานะครับสำหรับตัวทาร์ตสูตรนี้นะครับเราจะใช้เป็นแป้ง puff pastry ใช้สักประมาณ350กรัมอยู่แล้วครับ ผมจะคลึงแป้งให้เป็นทรงกลมแล้วกันนะครับให้ขนาดเท่าประมาณกระดาษครับ ไม่ต้องบางมากนะครับให้หนาสักประมาณ3มิลนะครับเสร็จแล้วก็แต่งให้เป็นทรงกลมๆนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็ม้วนริมนะครับเข้ามานิดหนึ่งครับประมาณสักเซนหนึ่งให้มีขอบสวยงามไข่แดงครับผม ไข่ขาวแยกออกมา ใส่ครีมลงไปครับ ตีให้แตก ทาให้ทั่วๆครับ ขอบๆด้วยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาตัว ทาร์ตของเราเนี่ยนะครับ ไปพักก่อนครับในตู้เย็นประมาณ15นาทีครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวครีมอัลมอนด์กันดีกว่าครับสำหรับตัวครีมอัลมอนด์นะครับมีเนยนะครับเนยนี่เป็นเนยอุณหภูมิห้อง ตีเนยกับน้ำตาลครับผม ใส่กลิ่นอัลมอนด์เล็กน้อยครับไข่ไก่เราใช้2ฟองฟองแรกแล้วก็ ฟองที่2ครับ นะฮะส่วนประกอบจะออกมาเป็นลักษณะเป็นน้ำครีมนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่อัลมอนด์เข้าไปครับอัลมอนด์ที่ผมจะใส่เนี่ยนะครับเป็นอัลมอนด์ป่นครับอันนี้เป็นอัลมอนด์ป่นที่ป่นจากอัลมอนด์ดิบนะครับ ส่วนมากจะใช้ในการทำขนมเค้กขนมหลายๆอย่างรวมถึงครีมของเราในวันนี้ด้วยนะครับเราก็ชั่งน้ำหนักออกมานะครับเราใช้ทั้งหมด185กรัมนะครับ ใส่ลงไปนะฮะ ต้องบอกว่าอัลมอนด์เนี่ยนะครับเป็นถั่วที่ รับประทานได้เลยนะครับรับประทานเยอะๆก็ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าเป็นถั่วที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์โปรตีนและก็แคลเซียมนะครับที่สำคัญนะครับอัลมอนด์เนี่ยเขามี ความสามารถคุณลักษณะในการที่ช่วยควบคุมระดับไขมันแล้วก็น้ำตาลในเลือดเราด้วยนะครับนอกจากอัลมอนด์แล้วนะครับผมจะใส่ตัวของเชอร์รี่ลงไปด้วยนะครับแต่เชอร์รี่เนี่ย เราจะเอาเม็ดออกก่อนครับ เราใช้ที่ถอดเม็ดนะครับ นอกจากเชอร์รี่ด้านบนแล้วนะครับเรามีแยมด้วยนะฮะตอนนี้พัฟของเราก็ เย็นขึ้นเล็กน้อย เอาออกมาด้วยเลย นะฮะ แล้วก็แยมเราใช้แยมสตรอเบอรี่นะครับ ใช้แยมสตรอเบอรี่เพื่อสร้างความแตกต่างเวลาที่คุณผู้ชมซื้อแยมแล้วเห็นคำว่า preserve อย่าตกใจเขาเป็นแยมเหมือนกันครับแต่เวลาแยมที่เขาใช้คำว่า preserve เนี่ยครับเขาหมายความว่าตัวเนื้อผลไม้ที่อยู่ข้างในเนี่ยครับยังมีลักษณะที่เป็นผลอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นแยมเนี่ยเขาจะบี้ให้แตกๆนะครับ แค่นั้นเองที่เป็นความแตกต่างกันนะครับ แยมนี่เขาถือเป็นรูปแบบหนึ่งของการถนอมอาหารนะครับก็คือถนอมด้วยน้ำตาลนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณค่าของสตรอเบอรี่ที่เราทานสดเนี่ยได้อย่างไรก็ทานแยมก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับดังนั้นแยมสตรอเบอรี่ก็เลยอุดมไปด้วยวิตามินซีนะฮะเราสามารถเอาติดไว้ที่บ้านครับเรียกว่าเวลาที่เราหิวหิวอยากทานอาหารเช้าที่มีคุณค่าขนมปังทาแยมนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวครีมอัลมอนด์นะครับ ใส่ลงไปเป็นหย่อมๆก่อนนะครับปาดให้คุมแยมดีครับเชอร์รี่ลูกเขาใหญ่นะครับเราหั่นเป็นครึ่งก็ได้ เดี๋ยวเราจะต้องถ่ายตัวนี้เข้าไปอยู่บนถาดอบที่เราเตรียมไว้นะฮะแล้วเราต้องทำงานอย่างรวดเร็วครับผม แล้วล่ะ นำเข้าอบนะครับ200 องศาเราอบให้ทาร์ตของเราเนี่ยสุกดีนะครับเป็นเวลา30 นาทีครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ30 นาทีนะฮะเปิดให้ ความร้อนระบายออกนิดนึงนะครับด้านนี้ของตัวแป้งพายเขาจะยกขึ้นนิดหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกว่า เป็นเสน่ห์ครับของเมนูแบบที่โฮมเมดทำที่บ้านแบบนี้นะครับอโรยไอซิ่งครับผม ก็จะสังเกตดูนะครับว่าเนื้อสัมผัสครบเลยนะครับข้างในเนี่ยฉ่ำๆนะฮะแล้วก็มีรสชาติของทั้งสตรอเบอรี่ของทั้ง เชอร์รี่นะครับแล้วก็ถั่วอัลมอนด์ด้วยฮะ ว้าวรสชาติเข้ากันได้ดีทีเดียวครับต้องบอกเป็นรสชาติแบบโฮมเมดจริงๆที่หาทานข้างนอกไม่ได้นะครับและนี่ก็คือทาร์ตเชอร์รี่อัลมอนด์ครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหวานสไตล์ไหนนะครับแฟนๆพลพรรคนักปรุงไม่อยากจะพลาดรายการของเราง่ายมากเลยครับ Subscribe เลยครับ